คนเลาะฟ้า
ท่ามกลางผืนป่าลึกในเขตภาคเหนือแววเสียงนกแสกบินผ่านยอดไม้สูงเสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านดงไผ่ใบไผ่เสียดสีกันดังแกรกกลากแกรกกลากคล้ายเสียงกระซิบของภูตผีผืนป่านี้มีอาถรรพ์ไม่เคยมีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปถึงเขตป่าลึกที่มีถ้ำอาถรรพ์อยู่ภายในหมู่บ้านริมชายป่าหมอผีเฒ่านามว่าทับกำลังนั่งสูบยาฉุนอยู่ที่หน้าเรือนของตนเองสายตาขุ่นมัวด้วยความชราแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความเฉียบแหลมแกเคยเป็นพรานเก่าพรานแก่ที่มีอาคมเข้มขลังเมื่อเลิกจากการเป็นพรานมาแล้วก็ใช้วิชาอาคมให้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือชาวบ้านเรื่อยมามีลูกสาวเพียงคนเดียวที่ก็ยังครองโสดมาจนอายุสามสิบปียังไม่มีครอบครัวแกเคยพาลูกสาวที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพรานขวัญเข้าป่าล่าสัตว์มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีจนมีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องอาวุธและวิชาอาคมที่แกถ่ายทอดให้จนหมดสิ้นทั้งเรื่องยิงปืนขว้างมีดวางกับดักหรือแม้แต่คาถาสะกดสัตว์ข่มป่าทำพิธีหลายอย่างนางก็เชี่ยวชาญไม่แพ้พรานใดในละแวกนั้นและช่วงนั้นเป็นเวลาที่พรานที่เข้าไปหาล่าสัตว์ได้เข้าไปพบกับเศษซากโครงกระดูกที่ถูกกัดแทะกินทิ้งเอาไว้ไม่เว้นแต่ละวันผ่านไปไม่ถึงสองสัปดาห์ก็มีพรานถูกฆ่าตายจนได้แถมยังถูกล้วงเอาเครื่องในออกไปกินจนหมดเนื้อหนังส่วนสะโพกก็หายแหว่งไปข้างหนึ่งตลอดเวลาที่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นพรานในถิ่นนั้นต่างก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่ามันเป็นฝีมือของเสือทำให้ต้องระวังตัวกันเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าการเป็นพรานล่าสัตว์การพบเจอกับเสือหรือว่าสัตว์ร้ายนั่นเป็นเรื่องปกติพรานสองพ่อลูกที่ก็แบกปืนพากันเดินเท้าเข้าไปยังผืนป่าลึกเพื่อจะนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าระหว่างทางก็เจอเข้ากับไอ้ลายเสือโคร่งที่มันหมอบซุ่มตัวอยู่ตามพุ่มไม้ข้างทางพุ่งกระโจนเข้าใส่ทิดมาศลูกชายซึ่งระวังอยู่ด้านหน้าจนกรงเล็บของไอ้ลายเสือโคร่งนั่นฉีกเนื้อหนังด้านหลังของทิดมาศเป็นแผลเวอะหวะเลือดแดงเต็มเสื้อพรานหมุดผู้เป็นพ่อซึ่งก็ระวังตัวอยู่ก่อนแล้วก็ยกปืนยิงเข้าใส่ไอ้ลายเสือโคร่งนั่นทันทีแต่ทว่ากระสุนกลับไม่ระคายผิวของมันแม้ว่าร่างของมันจะกระเด็นออกไปแต่มันก็ลุกพรวดกระโจนเข้าใส่แกทันทีเมื่อเห็นว่ากระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้แกก็ได้โยนปืนทิ้งชักเอามีดอาคมที่เอวออกมาตั้งท่ารอรับไอ้ลายพาดกรก็พุ่งกระโจนเข้าไปใช้กรงเล็บตบเข้าที่ใบหน้าของพรานหมุดจนกระเด็นแต่ทว่ามีดอาคมของแก ก็ได้เสียบเข้าไปที่ขาหน้าของมันจนมิดคมทำให้ไอ้ลายเสือโคร่งร้องโอกออกมาด้วยความเจ็บปวดใบหน้าของพรานหมดถูกกรงเล็บของมันจนเลือดสาดเช่นกันแต่บาดแผลไม่ได้ลึกมากนักส่วนไอ้ลายเสือโคร่งนั่นนอกจากบาดแผลที่เกิดจากมีดอาคมจะสร้างความเจ็บปวดให้มันอย่างแสนสาหัสแล้วที่แผลของมันก็มีควันพวยพุ่งออกมาพร้อมกับสะเก็ดไฟและกลิ่นของเนื้อที่ถูกย่างสดเมื่อมันรู้ตัวว่าไม่สามารถจะสู้กับมีดอาคมของพรานหมดได้มันก็ได้รีบพุ่งกระโจนหนีไปพรานหมดแม้ว่าแกจะไม่มีวิชาอาคมอะไรแต่ก็ยังมีมีดอาคมที่ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งก็เป็นพรานรุ่นเก่าแก่ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของแกเองทิดมาดแม้จะมีบาดแผลฉกรรจ์ที่กลางหลังแต่นั่นก็โชคดีที่ยังไม่ถึงตายสองพ่อลูกก็รีบพากันเดินเท้ากลับออกไปจากป่าทันทีและได้รู้ว่าไอ้ลายพาดกรนั่นมันไม่ใช่เสือธรรมดาหากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงซึ่งก็แน่ละมันได้กินคนเข้าไปแล้วไอ้ลายเสือสมิงเมื่อรอดตายกลับมาก็เข้าไปซ่อนตัวรักษาอยู่ในถ้ำอาถรรพ์กลางป่าลึกด้วยอาคมอวิชชาของตนเองซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็เคยเข้ามารักษาตัวอยู่ในถ้ำอาถรรพ์นั่นครั้งหนึ่งตอนที่ถูกไล่ล่าหนีออกมาจากถิ่นเดิมของมันที่ถูกกระสุนอาคมจนบาดเจ็บหนัก แรกๆมันก็ล่าหากินแต่สัตว์ป่าเมื่ออาการบาดเจ็บของตนหายดีในครั้งนั้นแล้วมันก็ได้ออกไปฆ่าคนและลากมากินเหมือนเมื่อครั้งที่มันเคยทำสมัยที่ยังอยู่ในถิ่นเดิมของตนเองเพราะคิดว่าในผืนป่าแห่งนี้ไม่น่าจะมีพรานที่มีของดีหรือว่าวิชาอาคมอะไรติดตัวแต่สุดท้ายก็ดันมาเจอดีเข้าจนได้บาดแผลจากมีดอาคมสร้างความเจ็บปวดแสนสาหัสและทรมานอยู่กับมันร่วมสัปดาห์พรานอวิชชาวัยห้าสิบปีผู้นี้สมัยก่อนก็เป็นพรานล่าสัตว์อยู่ดีๆแต่ชอบไปหมกตัวอยู่กับอาจารย์เฒ่าผู้หนึ่งที่สืบทอดอาคมโบราณอวิชชาไสย์ดำเอาไว้จนภายหลังที่ได้สืบทอดอาคมจากหมอเฒ่ามาหมดสิ้นก็ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ถึงขั้นฆ่าอาจารย์ของตนเองที่แม้จะมีอาคมเข้มขลังเช่นกันแต่ด้วยความพลั้งเผลอและไว้ใจก็เลยถูกลูกศิษย์ของตนเองฆ่าตายในที่สุดหลังจากรักษาตัวจากบาดแผลของมีดอาคมอยู่ร่วมสัปดาห์ก็เกิดอาการหิวโซขึ้นมาอีกครั้งครั้งนี้มันคิดว่าจะต้องไม่ประมาทเหมือนที่ผ่านๆมา มันเลือกเอาเหยื่อที่คิดว่าอ่อนแอมากที่สุดนั่นก็คือพรานสาวที่มีเพียงแค่ผู้เดียวในหมู่บ้านแถบนั้นเอาเลือดสดๆและเนื้อหนังมาสังเวยอาคมของตนเองให้มีความเข้มขลังเพิ่มมากขึ้นจะได้ไม่เสียท่ากับพรานที่มีอาคมหรือของดีติดตัวอีกวันนั้นพรานขวัญได้แบกปืนและสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าไปกลางผืนป่าลึกซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากถ้ำอาถรรพ์นั่นมากนักทำท่าว่าเหมือนจะเดินเข้าไปหาที่มัดห่างดักยิงสัตว์ป่า ระหว่างทางก็ถูกสายตาของพรานเสือสมิงจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเพื่อหาจังหวะเหมาะๆระหว่างที่นางขวัญสาวเท้าเดินเข้าไปใกล้กับพุ่มไม้ที่หนาทึบจู่ๆร่างไอ้ลายพาดกรก็กระโจนพุ่งออกมา นางขวัญก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยกปืนยิงสวนร่างของไอ้ลายเสือสมิงที่พุ่งกระโจนลอยอยู่ในอากาศจนเมื่อกระสุนนั่นประทะเข้ากับร่างของมันกระเด็นตกลงไปที่พื้นไอ้ลายเสือสมิงถึงกับร้องโอกกระสุนฝังเข้าที่กลางหน้าอกของมันเพราะว่านั่นมันเป็นกระสุนอาคมที่นางขวัญได้บรรจุใส่ลำกล้องเอาไว้แล้วเพราะคิดว่าต้องเกิดอะไรขึ้นกับตนเองแน่และตนเองที่เข้าป่ามาในครั้งนี้ก็ด้วยความตั้งใจจะตามล่าเสือสมิงอย่างมันนั่นเองเมื่อรู้ตัวว่าตนเองได้เสียท่าอีกครั้งไอ้ลายเสือสมิงก็พุ่งกระโจนหนีไปด้วยอาการบาดเจ็บแบบนั้นแต่มันก็ยังมีความว่องไวอยู่มากจนหนีคมกระสุนของนางขวัญที่ยิงไล่หลังไปติดๆนางขวัญไม่รอช้าเพราะต้องตามล่าไอ้ลายเสือสมิงตัวนี้ให้ได้ไม่เช่นนั้นเสือลำบากจะทำให้ชาวบ้านหรือว่าพรานคนอื่นๆต้องมารับเคราะห์กรรมจากความชั่วร้ายของมันเพิ่มไปอีกนางขวัญวิ่งตามมันไปจนถึงปากถ้ำที่เห็นมันพุ่งกระโจนหายเข้าไปด้านในก็ได้ถือปืนวิ่งเข้าไปหยุดที่หน้าถ้ำอาถรรพ์นั่นมองเข้าไปด้านในมีแต่ความมืดมิดมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นคิดว่าหากตามเข้าไปก็คงมีแต่เสียท่านางก็เลยได้ล้วงเอาควายธนูของพ่อออกมาจากย่ามพร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมขลังอยู่คู่หนึ่งแล้วก็ค่อยๆวางควายธนูบนพื้นดินหน้าถ้ำนั่นควายธนูก็ดิ้นไปมาลิงโลดเหมือนจะมีชีวิตก่อนจะกลายเป็นกลุ่มควันสีเขียวพวยพุ่งหายเข้าไปในถ้ำมืดนั่นมีเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมดังอยู่ภายในถ้ำจากการต่อสู้ของเสือสมิงกับควายธนูที่มีอาคมเข้มขลังผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีก็มีร่างของชายวัยห้าสิบกว่าๆตะเกียกตะกายออกมาจากความมืดภายในถ้ำใบหน้าของชายผู้นั้นมีลายพาดกรปรากฏให้เห็นส่วนอุ้งมือและอุ้งเท้านั่นเป็นอุ้งมือของเสือมีเลือดแดงฉานไปทั่วร่างทั้งจากอาการบาดเจ็บจากคมกระสุนของนางขวัญและเขาที่แหลมคมของควายธนูเห็นตามร่างของมันเป็นแผลเวอะหวะเต็มไปหมดเมื่อมันตะเกียกตะกายเข้ามาใกล้นางขวัญก็เห็นว่ามันทำท่าจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมามีเพียงแค่เลือดสดๆที่สำลักออกมาแดงฉานเท่านั้นครู่เดียวร่างตะพานเสือสมิงนั่นก็ฟุบแน่นิ่งขาดใจตายอยู่หน้าถ้ำนั่นเองควันสีเขียวก็พวยพุ่งออกมาจากภายในถ้ำเข้ามาอยู่ในมือของนางขวัญที่แบมือรออยู่ก่อนแล้วนางก็จับควายธนูนั่นเก็บเอาไว้ในย่ามแล้วก็ทำพิธีสะกดวิญญาณร้ายของสมิงตามที่พ่อได้สอนสั่งเอาไว้จนเสร็จสิ้นด้วยไฟอาคมที่เผาไหม้ร่างของมันจนสิ้นซากเหลือเพียงแค่เถ้ากระดูกแล้วนางขวัญก็หันหลังเดินหนีจากถ้ำอาถรรพ์นั่นไป รีบกลับออกไปจากผืนป่าเพราะไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าแต่อย่างใดคงจะกลับไปถึงหมู่บ้านก่อนที่จะค่ำและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่พรานเสือสมิงได้พลาดท่าให้กับพรานที่แม้จะเห็นว่าเป็นหญิงที่มันคิดว่าน่าจะเป็นเหยื่อที่อ่อนแอมากที่สุดหวังจะใช้เลือดเนื้อของนางสังเวยอาคมของตนเองให้มีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่พลาดท่าให้กับพรานคนอื่นๆแต่นางกลับเก่งกล้าไม่แพ้ชายชาตรีจนมันเองต้องกลายเป็นฝ่ายที่ถูกตามไล่ล่าเหมือนกับครั้งที่หนีออกมาจากถิ่นเดิมของตนเองแต่ว่าครั้งนี้มันไม่มีทางที่จะหนีรอดไปได้ถูกควายอาคมของนางขวัญไล่ขวิดอยู่ภายในถ้ำจนหาทางออกไม่เจอและต้องมาพบกับจุดจบโดยไม่มีโอกาสที่จะได้แก้ตัวอีกครั้งสมกับที่มันหนีมาได้ในครั้งนั้นแทนที่จะกลับตัวกลับใจเสียใหม่แต่กลับมาฆ่าคนกินเหมือนเช่นเดิมนี่ก็ถือว่าเป็นจุดจบที่สาสมกับพรานเสือสมิงที่มีจิตใจชั่วร้ายอย่างมันแล้ว
ไว้พบกันใหม่ <laughs>